สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ที่แบ่งตามธาตุนะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านดวงตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการอ่านแบบวงกว้างนะคะ ไม่ได้เป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ถ้าเรื่องไหนไม่ดีนะ อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือซะว่าไม่ใช่เป็นดวงของเรานะคะ แล้วก็ให้คิดว่ามาฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ โอเคอะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ธาตุไฟคนที่มีแฟนนะคะ แล้ว แล้วก็คนที่มีคนที่คุยกันอยู่เนี่ยนะ คุยคุยคบคบกันอยู่เนี่ยนะคะ นะ part part แรกก่อนนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ เดี๋ยวรอฟังในช่วงหลังนะคะ โอเคอะ มาเริ่มกันนะคะ ผมนี้จะเป็นอย่างไรนะ ตัวตนนะ เด็กดาบนะ ก็เราอาจจะมีความคิดอะไรที่ เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งบางทีมันเป็น ความดื้อก็ได้นะ ความดื้อหรือการเอาแต่ใจก็ได้นะ หรือบางทีเขาเรียกว่าความคิดที่มันจุกจิกที่มันรบกวนเราอยู่เนี่ย นะคะ ที่ พร้อมที่จะทำให้เรารู้สึกแบบโกรธก็ได้นะ หรือเขาเรียกว่าใจร้อนอารมณ์ฉุนฉุนเฉียวได้ด้วยนะ แต่อีกทางหนึ่งก็คือมันเหมือนว่าถ้าเรามีใจกล้าที่จะลุยอ่ะ เราก็พร้อมนะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วทีนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะเป็นแนวแนวแนวนี้นะคะ อาจจะเป็นวัยรุ่น <laughs> เลือดสูบฉีดเป็นวัยรุ่นเลยนะ ที่ผ่านมานี่เจออะไรมาบ้างนะ ที่ผ่านมาได้เป็น The Shadow Side นะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับเรื่องความไม่น่าไว้วางใจนะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก อะไรบางอย่างที่มันตามหลอกหลอนนะคะ หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ มันค่อนข้างที่จะ ไม่เป็นผลดีต่อใจนะ คล้ายๆมีใครกำลังหลอกลวงนะ คล้ายๆสถานสถานการณ์มันจะแย่ยังไงไม่รู้นะคะ นะ ซึ่งบางคนอาจจะมีเค้าลางของความรู้สึกไม่ปลอดภัยในเรื่องราวเหล่านั้น มันทำให้เรารู้สึกหวาดวิตกนะคะ แล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันดีลกับคนเจ้าชู้หรือเปล่า แฟนเราเจ้าชู้ไหม หรือคนที่เรากำลังคุยอยู่ด้วยเนี่ยเจ้าชู้หรือเปล่า เขากำลังจะสร้างเรื่องอะไรให้กับเราหรือเปล่า นะคะ ประมาณนี้มันก็เลยค่อนข้างที่จะคุกรุ่นเนาะ นะ ด้วยประกบด้วย Tower ข้างๆนี้นะ หมายถึงสถานการณ์พร้อมที่จะเดือดดาลได้ตลอดเวลานะ พร้อมที่จะแตกหักได้ด้วยนะ ภายใต้จิตใจเราเนี่ยที่เรากดไว้อยู่นะคะ แต่ทีนี้ ช้าก่อนมาดูก่อนนะ สิ่งที่จะมีเข้ามาเนี่ยได้เป็น The Lover นะ สถานการณ์นะคะ ความรักนะ ความรักบรรยากาศหอมหวาน มีเข้ามารวมไปถึงใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย อาจจะเสน่ห์ค่อนข้างที่จะรุนแรง เลยจะดึงดูดให้มีคนเข้ามาเพิ่มนะคะ ในสถานการณ์ความรักนี้ต้องบอกว่าบางทีคนที่มีแฟนแล้วมีคนคุยอยู่เนี่ยนะตัวเราอาจจะเจ้าเสน่ห์นะคะ เขาเรียกว่ามี รักที่เป็นทางเลือกเข้ามาให้เราเลือกเพิ่มด้วย หรือบางทีมันหมายถึงคนของเราเนี่ย เขาเสน่ห์แรงนะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะไปมีคนอื่นนะ หมายถึงว่าเขาเสน่ห์แรง นะคะ ก็อาจจะมีคนมาสนใจเขาอยู่เหมือนกันนะ แต่ แม่หมอมองว่าสิ่งที่มีเข้ามาคุณจะมี option คุณจะมีทางเลือก ก็คุณจะค่อนข้างดูแล้วเจ้าเสน่ห์นะคะ แฟนของเรากับคนที่เราคุยเนี่ย บรรยากาศค่อนข้างที่จะดี สิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ บางคนอาจจะดีลกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะ หรือบางคนอาจจะดีลกับ ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้ด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนูอ่ะซึ่งเป็นเหมือนพวกคุณได้ด้วยเช่นกัน ในเรื่องของความรักนะ ที่มีปัญหาหึงหวงเนี่ย ถ้าระงับอารมณ์ไม่อยู่เนี่ย พร้อมที่จะทะเลาะนะเราน่ะนะคะ พร้อมที่จะไฟได้ด้วย แต่มองว่า เราจะพยายามที่จะนิ่งนะ หรือไม่ก็คนของเราจะนิ่งนะ จะมีคนที่จะนิ่ง ในแบบใช้เหตุผล มากกว่านะคะ แต่มันมี High Priestess เกิดขึ้นมาด้วย อืม มันมีความคิดความสงสัยได้ด้วย หรืออย่างที่บอก ไม่คุณก็เขานะคะ ต้องเสน่ห์แรงนะจ๊ะ นะ อันนี้ก็ ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ เออ อาจจะเป็นเราก็ได้ที่มี option เข้ามาเสริม เราอาจจะมีใครใหม่ที่วิ่งเข้ามาอยู่ในใจเราก็เป็นไปได้นะ เมษสิงห์ธนู นะคะ ค่อนข้างมีแนวโน้ม แม่หมอต้องบอกอย่างนี้นะ คืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายก็ได้นะ แต่ที่เห็นเห็นน่าจะพวกคุณ พวกคุณน่าจะมีตัวเลือกเข้ามา เนี่ย อาจจะเจอจากการทำงานหรือการเดินทางได้ด้วย แล้วก็ในสถานการณ์ The Fool การเหมือนไปลองทำอะไรใหม่ๆ ไป รู้จักเพื่อนใหม่หรือจัดการอะไรแบบเหมือนเริ่มทำงานหรืออะไรประมาณนี้นะคะ นะ ก็อาจจะมีเข้ามาคุยแบบคือเล่นๆ ไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากมายนะคะ เหมือนเป็นเพื่อนคุยนะ อีกส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกว่ามีเข้ามาอาจจะมาจากทางการเรียนได้ด้วยเพื่อนใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่มีเข้ามาเพิ่มเติม option เพิ่มเติม ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีข้อตกลงอะไรที่ เป็นสัญญาณ ที่จะต้องเหมือนพูดคุยกันหรือปรับความเข้าใจกัน หรือเป็นข้อตกลงอะไรระหว่างกันได้ด้วยนะคะ แต่แม่หมอไม่อยากจะพูดเลยอะแบบว่า มันเหมือนแบบเหมือนพวกคุณจะมีคนเข้ามานะคะ แต่ถ้าเราแบบเออมั่นคงกับแฟนเราเราไม่ได้คิดจะมีใครนะคะ ก็มองว่า ใน ครึ่งหลังเนี่ยมีอะไรสามารถพูดคุยได้แต่ว่าเรา อย่าใจร้อนนะคะ ทางนู้นเขาอาจจะดูนิ่งสักหน่อยนะคะ บางทีเขาอาจจะหวานไม่เป็น หรือเขาอาจจะ สนใจกับเรื่องงานเรื่องหาเงินอะไรของเขานะคะ แต่ก็พร้อมที่จะคุยนะ แต่บางทีในบางจังหวะใครบางคนเนี่ยอาจจะติดภารกิจนะคะ ต้องเหมือนเดินทางไปทำงานที่อื่นนะ บางทีพวกคุณก็ได้นะ ที่จะต้องเดินทางไปทำงานที่อื่นนะ ก็เป็นช่วงจังหวะของการรีแลกซ์ มองว่าไม่เครียดนะ ครึ่งเดือนหลังนี้ไม่เครียดนะ ถ้าที่ผ่านมาคุณค่อนข้างที่จะเครียดหรือวิตกกังวลเกี่ยวกับความรักที่มันดูเหมือน คลุมเครือดูเหมือนมันน่ากลัวนะคะ บรรยากาศเหล่านั้นมัน มันควรจะผ่านไปได้แล้วนะคะ เรียกว่าอย่าเก็บเอามาใส่ใจ นะคะ พอยิ่งคิดยิ่ง อะไรประมาณนี้ มันจะอาจจะทำให้เกิดประเด็นกันได้เนาะ แต่ก็ต้องระวังใจเรานะ <laughs> เหมือนจะเสน่ห์แรงนะคะ เหมือนว่าธาตุไฟจะเสน่ห์แรง โอเคอะมาดูในส่วนของคนที่มีปัญหาสินะ มาดูนิดนึงนะว่า คนที่มีปัญหากับแฟนอยู่นะคะ ขอดูนิดหนึ่งว่าตอนนี้แฟนของคุณหรือคนที่คุณคุยด้วยอะรู้สึกอะไรยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกกับคุณว่ายังไง คุณกับเขาเนี่ยก็ยังเหมือน จริงๆก็เหมือนพูดคุยกันได้ด้วยดีนะคะ อาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันอยู่ อืม ที่จะต้องแบบ ช่วยเหลือกันอยู่ก็ได้นะ แต่ว่าเขารู้สึกเหมือนไม่ค่อย เขารู้สึกว่าเหมือนคุณ คุณกำลังออกนอกเกมหรือเปล่านะคะ ดูเหมือนว่าคุณเขาสงสัยคุณนะว่าคุณมีใครหรือเปล่านะ ในตัวเจ็ดดาบนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในตัวของ อ่ารวมไปถึง เจ็ดดาบเนี่ย บางทีความรู้สึกที่เขามีกับเรานะ เขาอาจจะสงสัยเราอยู่ก็ได้นะว่า เรากำลังสืบอะไรเขาอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็เดอะซันคุณเป็นคนที่น่าสนใจ คุณโดดเด่นนะ คุณเป็นเหมือน ความสุขนะ ความสุขความอบอุ่นหรือความสดใสนะ ที่มีอยู่ในชีวิต แล้วอีกอย่างหนึ่งเขารู้สึกว่า ชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะป๊อปนะคะ มีแต่คนให้ความสนใจประมาณนี้เนาะ คือดูแล้วเป็นพลังงานที่ดีๆ เพียงแต่ว่าอาจจะมีโมเมนต์ที่แอบสงสัยคุณนะ สงสัยว่าคุณออกนอกเกมหรือเปล่า คุณแอบมีใครหรือเปล่า รวมไปถึงอาจจะสงสัยว่าคุณกำลังสืบกำลังส่องอะไรเขาอยู่หรือเปล่าด้วยนะคะ โอเคอะทีนี้มาดูนะคะว่า ครึ่งเดือนหลังเนี่ย ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่นะคะ ดูนิดหนึ่งนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Emperor นะคะ Ten of Cups นะคะ Six of Wands โอเค แล้วก็ High Prince High Priestess มาซ้ำกัน เราอาจจะมีความสงสัยนะเนี่ยนะ ในตัวคนของเรานะคะ หรือคุณอาจจะ มีอะไรที่อาจจะรู้สึกไม่ไว้วางใจเนาะในในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ กังวล คิดกังวลมากจนเกินไปนะคะ ตรงนี้นะ ส่วนมาก สถานการณ์ที่เข้ามา อืม เราน่าจะสงสัยคู่เรานะคะ แล้วในในตรงนี้เองครึ่งเดือนหลังเนี่ย ความรักความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดที่ผ่านมามันแย่นะคะ หรือมีปัญหากันเนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าในใจเขาก็ก็รักก็ชอบเราอยู่นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้มาในส่วนของไพ่ Oracle สรุปว่าเราสงสัยเขาใช่ไหม <laughs> หลังจากเปิดไพ่เพิ่มนะ อ่ะ มา ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ความรักความสัมพันธ์เมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุไฟนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรนะ ขอหนึ่งใบ โอเค ได้เป็นใบนี้นะคะ มาดูกันนะ Life is a series นะคะ ชีวิตคือวงจรที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อเราต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เราต่อต้านการไหลเวียนของชีวิตตามธรรมชาติ และสร้างความเครียดโดยไม่จำเป็นนะคะ เขาบอกว่าปล่อยทุกอย่าง ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะ ให้ทุกอย่างมันโฟมันไหลไปนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเองนะ การที่เราเหมือนไม่ต่อต้านนะ ปล่อยให้หลายๆอย่างมันไหลไปเนี่ย ดูซิว่าสถานการณ์มันจะเป็นไปอะไรยังไง หรือเรื่องราวมันจะดำเนินไปยังไงนะ โดยที่เราก็ทำทุกอย่างเป็นปกติของเรานะ คุณอาจจะได้พบเจออะไร หรือได้พบอะไรที่น่าประหลาดใจก็ได้นะคะ เรื่องบางบางเรื่องที่คิดว่ามันแย่นะ ความรู้สึกที่เราเกิดขึ้นสิ่งที่เข้ามาปะทะ เราอาจจะรู้สึกว่ามันแย่ เราอาจจะ จังหวะนั้นเราอาจจะ ตื่นกลัวนะหรือตระหนกตกใจไปก่อนนะคะ หรือเป็นกังวลมากจนเกินไปทีเนี้ยพอเราต่อต้านในหลายๆเรื่องหรือยิ่งเรากลัว ยิ่งเราเครียด ยิ่งเราตระหนกตกใจมากเท่าไหร่เนี่ย บางทีสิ่งที่แสดงออกมันคือสภาวะของอารมณ์นะ ความฉุนเฉียว ความหึงหวง หรือการทะเลาะ เพราะว่าพร้อมที่จะทะเลาะมากเลยเนาะ นะคะ ดังนั้นก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ บางเรื่องบางราวเองมันอาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนขนาดนั้นนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราย้ายมาที่โหมดคนโสดนะจ๊ะ ปึ๊บ อ่า เสกไพ่ มาที่โหมดคนโสด ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ที่ผ่านมาเราอาจจะได้เจอกับคนที่แบบว่าเจ้าชู้หรือเปล่า สถานการณ์ที่ไม่ไว้วางใจ สถานการณ์ที่หลอกหลอนเราอยู่นะคะ หรือบางคนยังติดหล่มกับคนที่เลิกไปแล้ว ก็เป็นไปได้นะในตัว The Shadow Side รวมไปถึง กลัวนะ กลัวภาพเก่านะ กลัวความรักรูปแบบเก่าๆ มันจะกลับคืนมา บางคนอาจจะไม่ยอมเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่เลยนะคะ แต่ ช้าก่อนนะ <laughs> ช้าก่อนนะโยมนะ ต้องบอกอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ย ความรักจะมีเข้ามา ตัวเลือกออปชันจะมีเข้ามาบรรยากาศความรัก นะ มีคนเข้ามาชอบคุณ มีคนเข้ามาให้เลือก ถ้าที่ผ่านมาคุณเล็งใครไว้อยู่ คุณจะมีหมายเลขใหม่ที่เขาเข้ามา เพิ่มให้คุณได้เลือกนะ ก็มองว่าเสน่ห์รุนแรงเนาะ อืม แล้วก็ มันอาจจะมีเรื่องราวจุกจิกใจบ้างนะคะ บางทีอาจจะมีอิทธิพลของชาวธาตุลมก็ได้นะ ที่ครอบพวกคุณอยู่นะคะ ในตัวของ Page of Swords อิทธิพลของคนที่อายุน้อยกว่าได้ด้วยนะ เออ ที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือเข้ามาจุกจิกกวนใจเราเนี่ย รบกวนจิตใจนะ หากไม่ดูเป็นการรบกวนนะ ก็จะเชิญเธอมาละกัน <laughs> ได้ไหม นะคะ อะไรประมาณนี้นะ อาจจะมีอิทธิพลของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกัน ทั้งอายุใกล้เคียงกับพวกคุณเอง หรือจะอายุน้อยกว่าได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงชาวมังกรนะคะ ชาวมังกรผู้สุขุม นะคะ อาจจะมีอายุที่มากกว่าหรือวุฒิภาวะที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วเขาก็อาจจะสนใจเรื่องการทำธุรกิจหาเงินหาทองนะคะ หรืออาจจะมีฐานะที่ดีนะ รวมไปถึง King of Pentacles เป็นชาวต่างชาติได้ไหมได้ด้วยเช่นกันนะ เหมือนเป็นแบบในประเทศที่ร่ำรวยนะคะ แนวๆนี้ โอเค ก็ครึ่งเดือนหลังมีคนเข้ามาให้คุยนะ มีตัวเลือกเข้ามา ออปชั่นเสริมเข้ามา เจอจากการเดินทางได้ด้วย หรือการไปเรียนนะ ไปเรียนไปทำงานได้ด้วยเช่นกัน การพบเจอกันจากการเริ่มต้นเรียนอะไรใหม่ๆ หรือทำงานอะไรใหม่ๆ ข่าวสารใหม่ๆ หรือ ข้อความใหม่ๆที่มาจากใครบางคน เพื่อนใหม่ๆที่ได้ทำความรู้จักกัน หรือบางทีอาจจะเป็นโปรเจกต์เรื่องงานที่วิ่งเข้ามานะคะ ให้เราได้ทำ หรือเป็น time timeline อะ timing พอดีที่จะต้องมา co หรือต้องมาประสานกันนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามา The Fool ในจังหวะนี้ อาจจะคุยกันสนุกสนุกก็ได้ ถ้าเรายังไม่อยากจะจริงจังอะไรนะ คุยเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ได้คิดถึงแบบไม่ได้คิดต่อยอดก็ได้นะ อืม สำหรับบางคนนะคะ มันก็มีได้หลายรูปแบบนะ แบบเออเริ่มต้นพูดคุยกัน แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้คิดจะผูกพันหรือว่าลงเอยกันก็มีนะคะ แต่ก็ค่อยๆศึกษาดูใจไป นะคะ แต่บางทีเราติดแบบอารมณ์ร้อนนะคะ อยากได้ดังใจ อยากได้เขาเป็นแฟนเดี๋ยวนี้นะคะ เพราะว่าพลังมันดึงดูดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วเจ้าตัวต้นเหตุเองก็อาจจะรู้สึกว่าพลังงานของคุณดึงดุง <laughs> ดุงดึงดูดเยอะเช่นกัน ต้องขอโทษนะคะ นะคะ ทีนี้เราอาจจะเป็นคนที่สงสัย อาจจะยังรู้สึกไม่แน่ใจหรือบางคนน่ะแอบชอบได้ด้วยนะคะ ไปแอบชอบใครอยู่นะคะ แล้วก็บางทีคุณอาจจะเป็นคนอาจจะมีโมเมนต์หนึ่ง สิ่งที่แสดงออกมันอาจจะดูใจร้อนดูวู่วามบ้างบางจังหวะนะ แต่บางที ในเรื่องราวของจิตใจบางอย่างเราอาจจะแอบคิดอะไรอยู่ หรือบางทีมันหมายถึงว่าคุณเสน่ห์แรง คุณมี มีเข้ามาหนึ่ง แล้วก็มีเข้ามาสอง มีเข้ามาสาม อะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ ในธาตุไฟเสน่ห์แรง ดังนั้นดึงดูดได้หมด ไม่ว่าจะโสด โสดแท้หรือโสดไม่แท้นะคะ หรือคนมีแฟนได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะ ด้วยความที่ที่ผ่านมาน่าจะ ยังมีพลังงานคนที่ ไม่เคลียร์ไม่คลีนนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะใน The Shadow Side นะมันเป็นอะไรที่น่ากังวลนะคะ คนที่เขาเพิ่งอาจจะเพิ่งเข้ามานะคะ คนคนเหล่านั้นสถานะมันยังไม่เคลียร์ แล้วบางอย่างเขาอาจจะยังปิดบังอะไรเราไว้อยู่นะคะ อืม ก็ ขอให้ตั้งสติดีๆนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนบู่วามเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมี The Tower เกิดขึ้นเนี่ย เรื่องราวบางอย่างมันอาจจะพลิกพลิกพลิกผันหรือจับโป๊ะกันได้นะคะ เออ ถ้าจับโป๊ะกันได้ในในใครบางคนที่เข้ามาไม่เคลียร์ไม่คลีนนะ ก็อย่าเสียเวลาที่จะเอาหัวใจไปฝากไว้กับคนแบบนั้นนะคะ เพราะว่าคือคุณต้อง move on ให้ไว ในเมื่อตัวเลือกมันมีเข้ามา มันไม่ใช่แค่หนึ่งเดียวคนนี้นะคะนะ ดังนั้นเราก็บริหารเสน่ห์ให้ดี แล้วก็เลือกให้ถูกเนาะนะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆ การรู้จักคนใหม่ๆนะ โอกาสใหม่ๆที่มีเข้ามาให้สำหรับคนโสด ได้รู้จักได้เรียนรู้นะคะ ไฟปรารถนาในใครบางคนเนี่ย สามารถที่จะลุกโชนได้ในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ โอเค ทีนี้ ในส่วนของคนที่มีคนแอบชอบเช่นเดียวกัน ที่ผ่านมามันก็มีเรื่องกังวลใช่ไหมกับเขา อาจจะมีสภาวะหึงหวงเกิดขึ้นได้ด้วยระหว่างคุณกับเขานะคะ ความไม่แน่ใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้น โอเค คุณจะ แอบชอบคนที่คุณชอบอยู่ก็ได้ต่อไปก็ได้นะ แต่แม่หมอจะบอกว่ามันมีคนเข้ามาเพิ่มนะคะ ถ้ายังไงก็ รับเขาไว้พิจารณาบ้างนะคะ ให้เขาได้กรอกใบสมัคร <laughs> ให้กับคุณบ้างนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ อย่าเพิ่งปิดกั้นนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาถามในไพ่นะสำหรับคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ แม่หมออยากเป็นธาตุไฟจังเลยนะคะ <laughs> เผื่อจะมีใครเข้ามาเยอะแยะอะไรแบบนี้บ้างนะคะ มา มาดูกันนะ คนที่ธาตุไฟที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะ คุณ คุณน่ารักเนาะ <laughs> คุณน่ารักจังเลยอ่ะ คุณมุ้งมิ้งคุณน่ารักนะคะ คุณดูอ่อนโยนนะ คุณดูเป็นมิตรสำหรับเขานะคะ แต่บางจังหวะคุณอาจเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยหรือเปล่า เพราะว่าคุณอาจจะชอบทิ้งขยะก็เป็นไปได้ ไม่เกี่ยวใช่ไหมโอเค คุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะอืมคุณพูดง่ายนะคะ คุณเป็นคนที่มีความจริงใจนะ บางทีคุณอาจจะขาวๆนะ แล้วก็ชอบทำตัวคิกคุอาโนเนะนะคะ แต่ในนั้นก็มี strength เกิดขึ้น อาจจะมี ราศีสิงห์น่าจะโดดเด่นเนาะ ไปแอบชอบใครล่ะ ราศีสิงห์น่ะ นะคะ strength นะคะ คุณก็เป็นคนที่เก่งในสายตาเขานะคะ สามารถที่จะจัดการอะไรได้ค่อนข้างที่จะเยอะ เก่งทำงานเก่งน่ะ นะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง strength เนี่ย บางทีเขาอาจจะมองว่าคุณน่ะ <laughs> อาจจะเป็นคนขี้หึงก็ได้นะ แล้วก็อาจจะแบบอยากควบคุมเขานะคะ แล้วก็ เก้าเหรียญนะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะโสดมานานแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> ไม่มีอะไรตกถึงท้องมานานแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าคุณก็เป็นคนโสดที่สามารถอยู่คนเดียวได้อย่างแบบมีความสุขนะ ไม่ได้ทุกข์อะไรนะ เหมือนว่าเงินทองหรือความสุขมันค่อนข้างที่จะรายล้อมตัวคุณไปหมดนะ แล้วก็บางจังหวะเขารู้สึกว่าคุณน่ะชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่า อืม ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะ ประมาณนี้นะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่า ระหว่างคุณกับเขานะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะ คนที่แอบชอบนะ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ คุณกับเขานะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ ถามนิดหนึ่งนะ แฮงแมนนะคะ King of Cups ว้าว หนึ่งถ้วยนะคะ Seven of Pentacles นะคะ เจ็ดเหรียญ โอ้ คุณน่าจะแอบรักแอบชอบเขามันเนิ่นนานเหลือเกินนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ทำไมไม่สมหวังสักทีนะคะ แต่ก็ <coughs> รออยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนเป็นปลาวาฬที่ เจออวนเกี่ยวไหม <laughs> ไม่เกี่ยวนะคะ ติด ติดร่างแหมานานแล้ว ร่างแหรักของเธอนะคะ เออ แขวนรออะไรประมาณนี้ คนนั้นเขาก็แม่หมอรู้สึกว่า มดจะเยอะนะแถวเนี้ย <laughs> เออ เขาก็ ใจอ่อนไหวกับคุณนะเนี่ย อืม ความรู้สึกครึ่งเดือนหลังเขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลยนะคะ เออ พร้อมปลอบนะ พร้อมให้กำลังใจนะคะ ลองทำเป็น ทำตัวเป็นคนอ่อนแอหรือว่าถ้าทำการบ้านอะไรไม่เข้าใจนะ มีรายงานหรืออะไรประมาณนี้ หรือมีงานที่ไม่เข้าใจ ลองทักทายหาเขาขอคำปรึกษาจากเขาได้นะ เขาพร้อมที่จะให้คำปรึกษานะคะ เหมือนเขาทอดสะพานหาคุณแล้วนะ โอเคไหมสถานการณ์ค่อนข้างที่จะสอดคล้องนะคะ ณ จังหวะนี้ฝั่งนู้นเริ่มทอดสะพานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งถ้วย โอ้ยชอบอ่ะ เอ๊ะ รู้สึกว่าชอบนะ รู้สึกว่ารักนะ รู้สึกดีนะ เออ แล้วก็เจ็ดเหรียญนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ สามารถที่จะแบบค่อยๆเลี้ยงดูปูเสือ <laughs> ค่อยๆที่จะดูแลกัน แล้วก็สามารถที่จะพัฒนา ไปได้เรื่อยๆนะคะ บางคนแอบชอบเพื่อนอยู่หรือเปล่านะคะ ก็มองว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีนะคะ ถ้ายังไงก็ตอนนี้เหมือนเขาทอดสะพานมาแล้วนะ คุณก็อย่า ลืมที่จะเดินข้ามสะพานนั้นไปหาเขานะคะ หรือถ้าเขาไม่ทอดสะพานเราก็ทอดสะพานได้นะคะ ไพ่สวยมากเลยเนาะ อ่ะ ทีนี้ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ความรักธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอหนึ่งใบนะคะ อ้าวสังงั้นไพ่ใบนี้บอกให้รอก่อนเวกนะคะ รอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบเข้าไป ปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปตามธรรมชาติ อ่าสังงั้นทำไมต้องรอนะคะ เออ ในเมื่อบอกให้ก้าวข้ามผ่านสะพานไปนะคะ อันนี้สำหรับคนที่แอบชอบไง อันนี้เขาแอบชอบมานานแล้วนะคะ เออ อันนี้เขาก็สามารถที่จะเดินเกมของเขาได้ แต่ตอนนี้ในไพ่ใบนี้ก็น่าจะบอกถึงคนโสดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อน ช้าก่อนโยม <laughs> อย่าเพิ่งใจร้อน ด้วยความที่เป็น Page of Swords อาจจะมีอิทธิพลของความใจร้อนด้วยนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่หมายถึงว่า ยังไม่ให้เปิดใจกับคนใหม่นะ อาจจะหมายถึงว่าอารมณ์ที่วู่วามนะคะ ในบางจังหวะนะคะ เออ พร้อมไฟอะไรประมาณนี้นะคะ หรือการที่เราอาจจะอยากจัดการปัญหาทุกอย่างให้สิ้นซาก อยากจะเคลียร์นะคะ มันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็ให้ลดวอลลุ่มของความใจร้อนลงมานิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ปัญหาบางอย่างก็อาจจะต้องปล่อยปล่อย ปล่อยไปก่อน ค่อยๆดูซิว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงนะคะ รวมไปถึงคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ขอให้คุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีตัวเลือกที่เข้ามาคุณอาจจะมี สอง สาม สี่ ด้วยซ้ำไปนะคะ อาจจะแบบมันไม่ได้มีเพิ่มมาแค่คนเดียวนะคะ นะ ดังนั้นก็อาจจะมีทั้งโหมดที่ อยากได้เป็นแฟนเลย แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คืออยากคบคบคุยคุยเป็นเพื่อนไปก่อน ยังไม่อยากให้มาที่ ยังไม่อยากให้จริงจังนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะยังรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป หรือเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะ ดูแลใครประมาณนี้เนาะ ก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ มีความสุขสมหวังในความรักนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ